มหาเทพดองเพชร ไอดีดองเพชรราคาถูก และยังมีตู้เกมสุ่มดองเพชรเพียงราคาเริ่มต้นเพียง ห้า บาทเท่านั้น และในเว็บมีไอดีดองให้เลือกซื้อราคาถูกมากๆ และหากมีปัญหาอันใดสามารถติดต่อเฟซนัท รัฐพลได้นะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยช่องของ Mihail ในเกมของ One Piece Bounty Rush วันนี้จะมาทำการสุ่มตัวละครที่เพิ่งเข้ามาเป็นตัวละคร อี เอ็กซ์ ที่เพิ่ง rerun กลับมาให้สุ่มเป็นตัวละครของแชงมารินฟอร์ดหรือว่าแชงหมัดฟ้าเองนะอ่าก็ step ที่หนึ่งใช้ประมาณ สามสิบ เพชร สองก็สี่สิบ สามก็สี่สิบ ส่วนสี่ก็ห้าสิบเพชรนะ โอเคชมปะเราไปเริ่มสุ่มกันเลยฮะ ไปฮะ สุ่มเลยฮะ มาราวแรกนะ รอบแรกนะฮะ ขึ้นทองไม่ทอง โอเค น่าจะได้ฮึบ ฮ่า ได้รอบุกนะ โอเค มามาเราพยายามให้ทำให้คลิปให้ไวที่สุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะ โอเค สุ่มต่อแล้วชมนะ สุ่มต่อเลยฮะ ตอนนี้เพชรเหลือประมาณพัน ประมาณพันสี่ทำนะเพชรนะ ตอนนี้นะ โอเค ข้ามเลยฮะ ร้อยเพชรผ่านไป ไม่ถึงร้อยเพชรนะ ประมาณแปดสิบเพชรได้มั้ง ประมาณแปดสิบหรือว่าเจ็ดสิบไม่แหละ โอเคอะ เจ็ดสิบเพชรผ่านไปนะ ยังไม่ออกเลยนะ วีแววไม่มีเลยนะ โอเคชมมา อีกสี่สิบเพชรนะฮะ ลุยต่อลุยต่อเลย ฮึบ <coughs> อ่า ขึ้นธงทอง บูทอง แต่ว่าสมบัติไม่ทองจำนะ ออกเลยเท่าตอนเนี้ย โห ได้โปรเฮ้ย มัดมัด แช่ง แช่ง เฮ้ย ใครเนี่ย คาร์บนิตเหรอ เอ้ย คาร์บนิตออกชมนะ โห ได้ ได้นามิแถมมาด้วยนะ นามิเวลแปดสิบนะชมนะ ถือว่าแจ่มมากเลยนะ ได้ใช้ได้อะ โอเคอะ ถือว่าเวลแปดสิบถือว่าดีมากชมนะ โอเค สุ่มต่อแล้ว ไปแล้ว โอเค ไม่น่าขึ้น โอเค เราข้ามมันเลยดีกว่า ได้โอโรบีนะชมนะ ได้โอโรบีนะ โอเค จะออกไหมเนี่ย โอเค ชม ชมต่อเลยฮะ ไปเลยฮะ ไปเลย ไปเลย ชึบ เฮ้ย ท้อง ฮ่า สวยก็สวย ท้อง มี ภูแดงชมนะ มัน มันภูแดงชมนะ เสียดายมากเลยอะ มันภูแดงชมนะ โถโล่ตัวอะไรเนี่ย ใครอะ คิดเหรอ โอ้ คิดนะ คิดล่างแบบ <laughs> ชาวบันดี้อะ ตัวใหม่ฮะ โอเค แชง หืม โคอาล่านะ ไม่ห่อ โอเค เราข้ามไปแล้วกันนะ ได้โคอาล่ากับคิดมาชมนะ โอเค เป็นคิดล่างโลกเขียวด้วยเนี่ย โอเค สมต่อแล้ว ไปฮะ ไปเลย ไปเลย ฮึบ ท้อง หืม ดำ จะออกไหมเนี่ย อ่ะ ข้ามเลย ฮึบ มัด มัดตัวไหม เอ้ย หืม ใครเนี่ย โอ้โห ฟันเดอร์ เด็กเคนนะ ยังไม่ออกทำนะ ได้ได้ซาโบมาแถมมาด้วยนะ โอเค ยังไม่ออกทำนะ ยังไม่ออกนะฮะ โอเค สมต่อ สมต่อแล้วฮะ ยังไม่ออกนะฮะ ฮึบ ขึ้นตีมา ถงมา โอเค เราข้ามมันแล้วกันนะ ไม่เป็นการเสียเวลานะ เซนโตมารุมาออกนะ โอเคนะ <coughs> ไปฮะ สมต่อเลย ยาวๆ ยาวๆฮะ ไปเลยไปเลยฮึบอ้าวทอง ทองหืมดำทำไมฮึบ มัดมัดมา มัดมาแล้วฮึบหืมแชงออกเรียบร้อยนะได้แชงเรียบร้อยนะโอ้สวยมากทำนั้นเรียบร้อยนะโฉย มันมางี้เหรอมันมาเป็นแบบร่างเบาเบาแมนเหรอเอาเรื่องนะเรียบร้อยแชงออกเรียบร้อยแล้วนะ ตัวแรกครับนะตัวแรกนะ ถือว่าออกง่ายมากเลยนะรอบรอบนี้ก็ไม่ได้แย่นะเอาชมนะหวังแปดสิบนะครับนะเอาแปดสิบเลยนะ <laughs> ไปละจบต่อเลย เราได้แปดสิบแน่นอนนะถ้าเราต้องการเศษนะโอเคมาขอต่อเลยไหมแชง ภูทองภูทองไปต่อแล้วไปต่อเลยฮึบ ออกไหมขอออกหน่อยเถอะมามาแชงมา โหวิ่งไม่ออกแล้ววิ่งอ่ะข้ามแล้วกันนะ เฮ้ยได้แฟรงกี้กับแครอทนะโอเคก็ได้อยู่มั้ง ก็ไม่ได้แย่ครับนะโอเคส่งต่อแล้วไปต่อเลย <coughs> อีกประมาณสองราวถึงว่าจะการันตีครับนะโอเคแล้ว มาขออีกตัวได้ไหมแบบก่อนแบบการันตีอะไรเงี้ยได้ไหมเวลแปดสิบไปเลย เศษได้ไหมเสียได้ตั้งสองตั้ง สองร้อยเศษเลยนะเออเสียว่าเสียเยอะมากชมนะ โอเคส่งต่อแล้วไปเลย มาฮะขอออกนะฮะตอนนี้จะออกหรือเปล่ามา อ้าวธงไม่ทองนะแต่ว่าภูทองธงทองนะทองทองจีอาร์มา ฮึบขอมาหน่อยเถอะเฮ้ยวิ่งแล้วข้ามแล้วกันนะ โอเคโอเคได้ ได้หนวดได้หนวดข่าวคู่อะไรนะเอ่อชื่ออะไรจำไม่ชื่อไม่ได้ตัวนี้ โอเคชมนะไปฮึบ ใกล้การันตีเลยชมนะอีกประมาณราวสองราวก็การันตีเลยชมนะโอเคไปฮะฮึบไม่ออกชมนะยังไม่ออกเลยตอนนี้นะ โอเคอะโอเคส่งต่อแล้วแชง ได้ตัวเดียวแล้วหายไปเลยหายหายยาวไปเลยนะชมนะโอเคนะ โอเคน่าจะไม่ออกข้ามแล้วกันนะ โอเคยังไม่ออกชมนะยังไม่ออกนะฮะ โอเคมายังไม่จบนะยังไม่จบนะ ลุยต่อลุยต่อแล้วโอเค ตอนนี้คือเพชรเหลือประมาณแบบต่ำกว่าพันละเฮ้ยเพชรหายไปไวมากชมนะโอเคนะ ยังไม่ออกนะเชฟขาแดงโอ้โหเชฟขาแดงมาเนี่ย โอเคชมนะ มามามา ขอออกก่อนการันตีได้เปล่าวะได้แม่ไม่อยากเสียเพชรเยอะไปมากกว่านี้ แต่ท้ายก็ต้องเสียดีชมนะโอเคระหว่างเวลแปดสิบนะฮะ ทุกคลิปต้องเวลแปดสิบนะชมงั้นมาไม่ถึงนะบอกเลยนะ โอเคสุ่มต่อชมนะสุ่มต่อเลยฮะ มาขอแชงหน่อยหืมข้ามเลยฮึบเอ้ยเรียบร้อยแชงออกเฉยหืมตอนนี้ <laughs> เรียบร้อยนะไม่น่าข้ามเลยเมื่อกี้เรียบร้อยแชงออกที่เรียบร้อยนะ เวลแปดสิบแน่นอนเสียไม่ต้องเสียด้วยนะโอเคชมนะสวยไม่น่าข้ามเลยเมื่อกี้เสียดายชมเสียดายนะเมื่อกี้ตีมันขึ้นปะไม่รู้นะ <laughs> ไม่ได้สังเกตเหมือนกันแต่ว่าแชงออกไปที่เรียบร้อยนะถือว่าไม่ ไม่เกลือนะชมนะไม่เกลือเลยนะ เออถือว่าดีมากเลยไอดีนี้แจกด้วยนะเดี๋ยวทำการแจกก่อนเพชรหมดแล้วกันนะเดี๋ยวไม่สิเราเพชรหมดเดี๋ยวค่อยแจกชมนะโอเคเนาะโอเค วิ่งมาข้ามแล้วกันวิ่งมาก็จบเลยเฮ้ยชื่ออะไรทุกอย่างเนี่ย ซารากิป่ะเออซารากิทำนะ โอเคมะอีกแค่สองรอบเท่านั้นก็การันตีแล้วชมนะโอเค มาฮะ ขอได้ไหม ก่อนการันตีอีกตัวนึง เสียไม่ต้องเสียเลย โอเค ตอนนี้คือเวลเจ็ดสิบแล้วชมนะโอเคเนาะ โอเค การันตีก็น่าจะเวลแปดสิบพอดีชมนะโอเคนะ มาฮะ ฮึบไม่ออกโอเคชมนะ การันตีเป็นที่เรียบร้อยนะมาเสร็จน่าจะพอกาเออน่าพอการันตีแล้วล่ะ โอเคโหแต่ตัวนี้เวลร้อยเวลร้อยเต็มหมดเลย โอเค เราได้บัตรอะไรเราได้บัตรแดงมาชมนะบัตร บัตร เอส พี นะโอเค เราไปส่งการันตีก่อนดีกว่า ใช่ไหมการันตีเนาะการันตีเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยหรือว่าแปดร้อยนี่แหละโอเคชมนะ อยู่ไหนเนี่ย นี่มั้งนี่ไง เดี๋ยวชมไปห้าสิบไปนะไปพอดีเป๊ะเลย ราวแรกไม่ออกแน่นอนแชง ได้ คาราสึนะ คาราสึเวลเจ็ดสิบแล้วนะโอเคสุ่มต่อแล้วสุ่มต่อเลย มา แชงฮึบ เอ้ยบาโทโรเมโอได้โอเคสุ่มต่อเลยฮะไปต่อเลยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ฮึบ ฮึบมาเฮ้ยแบงกี้เวลแปดสิบป่ะเนี่ย โหแบงกี้เวลแปดสิบนะไอดีนี้ถือว่า regen เยอะมากชมนะเนี่ยในการเล่นนะโอเคนะ โอเคมาฮึบ ข้าม เอ้ยอุนตีนะ มีอุนตีให้เล่นด้วยนะเวลเจ็ดสิบนะโอเคชมนะ การันตีสี่จักรพรรดิแชงคูดนะโอเคไปแล้วการันตีฮะแชงเวลแปดสิบแน่นอนนะชมนะโอเค มาแชงต้องมาเลยเพื่อนจังหวะนี้มาแล้วล่ะการันตีไง เรียบร้อยนะหมัดแชงแน่นอนว่ามันการันตีไงล่ะนี่ โอเคชมนะแชงเวลแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยนะแชงล่างเอ่อ มาสงครามปานิฟอร์ดนะฮะเมื่อกี้จะพูดว่าร่างฟิล์มเลสแล้วโอเคชมนะก็แชงเวลแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ เวลแปดสิบเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสพไม่ต้องใช้ด้วยนะโอเคก็ ก็มีแค่นี้กันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากันแบบนี้ก็ขอบคุณมากจริงก็เจอกันนะสวัสดีเจอกันบ๊ายบายชมนะ ถือว่าไม่เกินนะคลิปนี้นะไม่ได้แย่เลยโอเคเจอกันนะบ๊ายบาย